คุณผู้ชมยังไม่มีตัวละคร เจ็ด ดาวใน map All Star Tower Defense กันเลยใช่ไหมครับ ผมแนะนำร้านนี้เลย ดี ซี Shop มีไก่ เจ็ด ดาวขายแล้ว การันตีตัว เจ็ด ดาวราคาเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทอ่าได้รหัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยแน่นอนครับผมรับประกันเลยมาซื้อสินค้ากันเลย ได้รหัสแล้วเราไปรีวิวกันดีกว่าคุณผู้ชม มีตัวละคร เจ็ด ดาวเพียบเลยทุกคนคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ หรือใครอยากปั๊มเอง ร้านนี้มีไก่ trade ไก่เวลร้อยและไก่เพชรขายราคาถูกๆนะ ใครอยากซื้อนะครับ ตามเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลยเว็บเว็บ ดี ซี Shop เท่านั้นนะครับ
เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาสุ่ม ตอนนี้เรามีเงินอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่หมื่นหกใช่ไหมทุกคน เออหมื่นหกก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่ม Titan Cameraman ใช่ปะเดี๋ยวนะ ใช่ดินี่ไง อ๋อ มันมี Titan Cameraman กับอันนี้อัปเกรด Titan Cameraman อันนี้ปะนี่ไง พี่อ่านชื่อมาแล้วทุกคนเนี่ย ถูกไหมเนี่ย การ์ตูนนี่แหละ เราต้องสุ่มสุ่มเลยสิบรอบ เราจะสุ่มให้หมด เอ่อ ทั้งหมดหนึ่งหมื่นหกพัน ที วี Man เหรอ อะไรคือ ที วี Man วะ ไม่เข้าใจ ขอได้เหรอ อะไรคือ ที วี Man ก็นี่ไง อัปเกรดใช่ไหม Titan Cameraman เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ผมบัฟดวงให้เหรอ เอ้ยขอดวงเลยดิ ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคเราสุ่มเลย สิบ roll แรก summon ไปเลยนะทั้งหมดมีทั้งหมดอยู่หมื่นหกนะคุณผู้ชมไปเลยอุ้ยได้ epic อันนี้คือไม่มีเอฟเฟกต์แค่นี้เลยเหรอ เดี๋ยวนะ คือมันแค่นี้เลยเหรอ คือมันมันกดปุ๊บแล้วมันก็ได้แค่นี้เลยเหรอ โอเคเอาใหม่สุ่มใหม่ดีกว่าอีกสิบรอบไป uncommon เดี๋ยวนะ โอ้โหมันออกมาแค่นั้นวะ โอเค รอบที่สามผู้ชม อุ้ย legendary อู้ อันนี้มันสามารถ trade ได้ไหม พี่อยาก พี่อยาก trade มากเลย เอ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ legendary ว่ะ โอเค คุณผู้ชมต่อเลย เดี๋ยวทำไมหน้ามันค้าง โอเค มาสุ่มต่อ หุย เดี๋ยว mythic มันออกง่ายปะเนี่ย มันมันศูนย์จุดหนึ่งอ่ะ โอเคมาเดี๋ยวเราจะสุ่มให้หมดเลยนะคุณผู้ชม สุ่มต่อนะครับ ไปต่อเลยเพราะเรามา มาหมดอยู่แล้ว ผมบัมให้บอกแล้ว อันนี้คือเลเหรอ ไม่คือเราต้องการคือตัวนี้ดิ สุ่มต่อนะคุณผู้ชมจัดไป ปั๊บ วิ legendary มาว่ะ เชี่ย อือ นี่ดวงมาว่ะเกมนี้ เหลือเก้าพันเจ็ดนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะสุ่มต่อนะไปเลยครับ อุ้ยแต่เมื่อกี้คือมันก็ดวงดีนะแต่เราเอาตัวนี้ดิ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นี่ ไปอีกที โอ้ อีกรอบเลย เริ่มเกลือเหลืออยู่หกพันแต่แต่คุ้มแล้วถือว่าคุ้มแล้ว อืม ตามผู้ชมยาวๆ อีกทีไหม เฮ้ยแต่เราแต่วันนี้เราได้ Legendary แล้วก็ Epic ใช่ไหม Epic เอออุ้ย เราขาดตอนนี้เราขาดแค่นี้แหละ นั่นคือเราได้หมดทุกอันแล้ว เกลือนะฮะ อือหุ้ย Epic มาแยะ เหลืออีกสองรอบปะเนี่ย โอ้รอบเดียวอุ้ยได้ Epic โอเคครับคุณผู้ชมมาก็ประมาณนี้ <laughs> ที่ได้มาคือเราได้ตัวนี้มานะราคาอุ้ยสองพันเลยเหรอคือมันได้เดี๋ยวนะได้เป็นมันสองพันถึง สามพันเลยเหรอ วางขั้นแรกอ่ะอุ้ยแรงจังอ่ะ เอ โอ อี ด้วย โอเคคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ แล้วก็ถ้าอยากให้ทำคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย